สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งตั้งใจจะทำก็คือสิ่งที่คุณควรระวังในอาทิตย์นี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะหนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมด3ใบนะคะไพ่ใบที่1นะคะจะเป็นตัวน้องแมวขาวดำตัวนี้นะคะ หรือว่าหินพีไนท์อันนี้นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่2ค่ะจะเป็นน้องแมวหน้ามืดๆตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นหินเขี้ยวหนุมานค่ะ แล้วก็ใบที่3เป็นน้องแมวสีส้มนะคะ หรือว่าเป็นหินฮิวแรนไดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำสมาธิอะค่ะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุด หรืออาจจะเลือกจากหินที่1วางไว้ข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวหนึ่งให้เวลาในการเลือกไพ่สักครู่หนึ่งเนาะ ก็อย่างที่เคยบอกเลยว่า อันนี้เป็นการอ่านไพ่ พลังงานทั่วไป หรือว่าการอ่าน General reading ถ้าใครรู้สึกว่าสารที่เราได้รับอะค่ะ มันไม่ใช่สารที่ใช่สำหรับเราอะค่ะ ก็อย่านำสารนี้กลับไป ขอให้เป็นการทำ PickAcard ที่ เลือกไพ่แบบสนุกๆ หรือว่าฟังข้อความไว้เพื่อทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองเนาะ ใครที่รู้สึกว่าสารที่ได้รับไปมันไม่ใช่สารของเรา ให้ทิ้งสารนี้ไว้กับหนึ่งนะคะ อย่านำกลับไป เพราะว่าความคิดของเรามันมักจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาหาเราอยู่เสมอไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โอเคค่ะ เรามาดูคำเฉลยของไพ่แต่ละใบกันเลยดีกว่า 3 2 1 สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ น้องแมวขาวดำตัวนี้เนาะ หรือว่าไพ่หินพีไนนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่10ดาบนะคะ สิ่งที่คุณควรระวังในอาทิตย์นี้นะคะ แผนการต่างๆที่คุณตั้งใจไว้อะค่ะ มันอาจไม่เป็นไปตามที่คุณคิด ให้ระวังโดนคนเข้ามาเอาเปรียบหลอกลวง หรือว่าให้รายได้ค่ะ การเงินของคุณจะมีรายจ่ายเข้ามาจนทำให้เราช็อตได้นะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัว คุณอาจจะเจอปัญหาเก่าๆที่มันกลายมาเป็นปัญหาเรื้อรัง หรือมีการสูญเสียการพลัดพรากเกิดขึ้น สุขภาพให้ระวังเรื่องการบาดเจ็บ การเกิดแผลถลอก หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเข้ามา สิ่งเหล่านี้ค่ะ ในช่วงอาทิตย์นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอยากให้ตัวคุณมีสติมากๆ และพยายามอย่าโทษตัวเองจนเกินไปนะคะสำหรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์นี้ สิ่งสำคัญก็คืออะไรที่ตัวคุณสามารถจบได้อะค่ะ ควรรีบจบ อย่ายืดเยื้อคาราคาซังไว้นาน การเผชิญหน้าและการยอมรับความจริงมันจะทำให้ตัวเราสามารถเริ่มต้นใหม่และได้เจอสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาหานะคะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ น้องแมวที่หน้ามืดๆตัวนี้เนาะ ตั้งไม่ได้ อ่ะโอเคค่ะ หรือว่าหินเขี้ยวหนุมานอันนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่8ดาบนะคะ สิ่งที่คุณควรระวังในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องการเกิดปัญหาจากสถานการณ์รอบตัว หรือว่าผู้คนรอบข้างที่ทำให้เราอะค่ะ ต้องรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็รู้สึกว่าเราหาทางออกไม่เจอเลย ไม่ว่าเราจะเลือกไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ตาม เช่น อยู่ๆก็ถูกโยนงานเข้ามาให้ หรือว่ามีการได้รับภาระหรือความรับผิดชอบที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอะค่ะ แต่ตัวเราอะไม่สามารถปฏิเสธได้ ควรตรวจสอบรายละเอียดของงานเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะคะ และที่สำคัญเลยอาทิตย์นี้ให้ระวังคำพูดให้มาก เพราะว่ามันจะทำให้ เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ความรักความสัมพันธ์กับคนรอบตัวช่วงนี้เราจะรู้สึกอึดอัดใจ ต้องอาศัยความอดทนและเวลาให้มันช่วยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สุขภาพต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากความเครียดเป็นหลักเลย ส่วนสิ่งสำคัญในช่วงอาทิตย์นี้ที่ไพ่อยากเตือนเราก็คืออย่ารีบร้อนที่จะแก้ปัญหาค่ะ แต่ให้ค่อยๆทำในสิ่งที่เราสามารถทำไปได้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ น้องแมวสีส้มอันนี้นะคะ หรือว่าเป็นหินฮิวแรนไดนั่นเอง คุณได้ไพ่ Five of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่5ดาบนะคะ สิ่งที่คุณควรระวังในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ พวกความวุ่นวายปัญหาของอื่นๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิด โดยเฉพาะการทำงานเป็นทีม หรือการที่ต้องไปประสานงานกับคนหลายๆกลุ่ม แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของทิฐิหรือว่าคำพูดคำจากับเพื่อนร่วมงานนะคะ มันจะทำให้เราเสียโอกาสในเรื่องการงานได้ การเงินคุณจะมี ค่าใช้จ่ายเยอะไปกับพวกค่าการเข้าสังคม หรือว่าสิ่งที่ตัวเราซื้อเพราะว่าเราอยากได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากนัก ความรักความสัมพันธ์น่ะจะมีการทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะการไม่ยอมกันต่างฝ่ายก็ต่างต้องการเอาชนะกัน การเปิดใจและการเป็นผู้ฟังที่ดีมันจะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นได้ ไม่ว่าเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่อะค่ะที่มันทำให้เรารู้สึกมีเป็นปัญหาหรืออุปสรรคอะตัวของคุณจะสามารถจัดการและฟันฝ่ามันไปได้จากการต่อสู้และความสามารถของตัวเราเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทนแล้วก็อย่ายอมแพ้นะคะ สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ สารจากไพ่ก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนยังไงก็ขอให้จัดการฟันฝ่ากับปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี แล้วก็มีเรื่องที่ดีๆเข้ามาเหมือนอารมณ์ที่ว่า ฟ้าหลังฝนสุดท้ายก็จะเจอความสดใสนะคะ วันนี้หนึ่งก็ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ๊ายบายค่ะ